งวด 8,300 บาทกับเจ้า Civic FC 1.8 EL ตัวนี้จะได้เป็นตัวปี 2016 นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง เลขไมล์แค่ 88,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ใส่แม็กจัดทรงมาให้แล้วนะครับ แม็ก TE 37 ขอบน้ำตาลมาอย่างนี้ เดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อย ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ได้เป็นกุญแจ push start เรียบร้อยนะครับพวงมาลัย multifunction นะ เลขไมล์อยู่ที่ 88,000 กิโลเมตรนะครับ ได้จอ touch screen มาแล้วนะครับ ระบบแอร์ manual นะเกียร์ออโต้เบรกโฮไฟฟ้า เบาะหุ้มหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับ จะได้เป็นตัวเบาะไฟฟ้าแล้วด้วย ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ กว้างขวางนะครับ legroom นะครับ เบาะหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยมีตัวพักแขนมาให้เราด้วยคันนี้ สวยตั้งแต่ภายนอกยันภายใน เดี๋ยวไปฟังราคาสรุปโปรโมชั่นพร้อมกัน Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2016 คันนี้รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลขไมล์อยู่ที่ 88,000 กิโลเมตรนะครับ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 499,000 บาท ค่างวดผ่อนเริ่มต้น 8,300 เครดิตดีฟรีดาวน์ท่านใดสนใจก็สามารถทักหรือโทรเข้ามาได้เลยนะครับ